ยู ที เอ็น อินฟลู อาสา
ศรายุทธพุทธรักษาครับทำช่องยุคใหม่การตลาดของไทย Modernization Marketing ครับทำเรื่องของการตลาด แล้วก็ทำการค้าระหว่างประเทศครับ สินค้าอาหารทะเลในประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นสินค้าธรรมชาติเนี่ยน่าจะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนำเข้าจากต่างประเทศ เพราะในทะเลไทยมันแทบไม่เหลืออะไรแล้ว ต่างประเทศทั้งนั้นเลย กุ้งนี่ถ้าถ้าเลี้ยงเนี่ยในประเทศไทยยังเยอะอยู่กุ้งและก็ปลา พวกอาหารทะเลเนี่ยหลักๆ ก็คือนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเรา ไปนอร์เวย์ไปไปดูการเลี้ยงปลาแซลมอน ซึ่งตอนนั้นทำทำกับบริษัทที่เป็นผู้ผลิตปลาแซลมอนอันดับสองของโลก ส่วนมากก็การเข้าใจว่าผลิตได้เยอะแล้วมันถูกเนี่ยมันเป็นความจริงเพียงเสี้ยวเดียว ทุนการผลิตมันจะมีอยู่ สองฝั่ง คือทุนคงที่และทุนผันแปร ทุนคงที่คือ fixed cost fixed cost ค่าโรงงานค่าก่อสร้าง ค่าแรงจะผลิตไม่ผลิตก็ต้องจ่าย ส่วนไอ้ตัวต้นทุนผันแปรหรือ variable cost ก็จะมีค่าวัตถุดิบค่าไฟฟ้าผลิตมากก็จ่ายมากค่าน้ำมันอะไรพวกนี้ต้นทุน สอง อย่างเนี้ยมันจะลดต้นทุนได้มากสุดก็คือไปลดต้นทุนที่ต้นทุน fixed cost หรือต้นทุนคงที่ เราผลิตเยอะต้นทุนคงต่อหน่วย ต้นทุนคงที่มันก็จะลดลง เช่นต้นทุนคงที่ หมื่น เราผลิต หนึ่ง หน่วยหน่วยนั้นมันราคา หนึ่ง บาท เพราะฉะนั้นถ้าเราผลิต หนึ่ง หน่วยมันจะราคา หมื่น กับ หนึ่ง บาท แต่ถ้าเราจะผลิต หมื่น หน่วย มันก็จะราคาลดลงเหลือ หนึ่ง บาท หนึ่งจุดหนึ่ง บาท เอาตัวเลขกลมๆก็ได้ ถ้าถ้าต้นทุนมันมัน หนึ่งแสนบาท ต้นทุนคงที่นะยังไงก็ต้องจ่ายเนี่ยหนึ่งแสนบาท เราผลิตสินค้าราคา สิบ บาท ถ้าเราผลิตแค่ หนึ่ง หน่วย ราคาสินค้าต่อหน่วยคือ หนึ่งแสนกับ สิบ บาท แต่ถ้าเราผลิตแสนหน่วย มันจะราคาแค่ สิบเอ็ด บาท ถ้าผลิต สองแสนหน่วยก็จะเป็น สิบ บาท ห้าสิบ มันจะลดลง แต่ต้นทุนตรงเนี้ยมันจะลดลงถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะไม่ลดแล้ว มันทำยังไงมันก็ได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นมันจะลดลงได้เท่านั้น ซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะถูกได้จริง แต่ที่ถูกได้จริงๆ คือต้องไปลดต้นทุนที่เรียกว่าต้นทุน variable cost คือต้นทุนผันแปร ต้นทุนตัวนี้อันดับแรกจีนเขาผลิตสินค้าโดยใช้วอลลุ่มเยอะ โดยใช้จำนวนเยอะ เพราะฉะนั้นเขาเลยต่อรองได้เยอะ แต่มันก็จะไม่ถูกมากมาย แต่สิ่งที่จีนได้คือ จีนสร้าง Ecosystem หรือระบบนิเวศ ที่ครอบคลุมในการผลิตสินค้า ทั้งเรื่องของ supply chain ทั้งเรื่องของการจัดซื้อ เรื่องของการจัดเก็บการขนส่ง รวมถึงการวิจัยและพัฒนา สินค้าจีนแต่ละอย่างเนี่ยเขาใช้วิธีการที่วิจัยและพัฒนาแล้วปรับปรุงสินค้าเขาจนทำให้ต้นทุนเขาถูก ถ้าเราคิดว่าจีนผลิตได้เยอะแล้วถูก ต่อให้ไทยผลิตเยอะแล้วต้นทุนวัตถุดิบเท่ากัน fixed cost เท่ากันนะวิธีการผลิตไทยก็แพ้ คนไทยอยากจะสู้จีนได้จะต้องมาพัฒนาจุดแข็งของตัวเอง ไม่ใช่ไปสู้ในจุดแข็งของจีน จีนเขาได้ราคาถูกจริง มันเกิดจากการทำวิจัยและพัฒนาครับ สินค้าแต่ละตัวเขาจะผลิตอย่างไรให้สินค้านั้นออกมามากที่สุดในต้นทุนที่ต่ำที่สุดแล้วเขาก็ทำมานานมากไม่ใช่เพิ่งมาทำนี่ก็เลยทำให้ต้นทุนสินค้าจีนมันถูกกว่าสินค้าไทยแบบหลายเท่าเลยยกตัวอย่างนี้ก็ได้อันนี้คือของจริงเลยไม้เสียบลูกชิ้นไม้เสียบลูกชิ้นในประเทศไทยเนี่ยใช้วิธีการเอาไม้ไผ่ที่อยู่บนป่าแล้วก็ให้คนงานขึ้นไปตัดฟรีให้เอาไผ่ออกมาเพราะว่าไผ่อะเมื่อเมื่อถึงหน้าแล้งอะมันจะเกิดไฟป่าเขาก็เลยให้ไปตัดพอให้ไปตัดปุ๊บก็เลยเอาไผ่นั้นอะมาเหลา มาเหลาทำไม้เสียบลูกชิ้นไม้เสียบหมูย่างไก่ย่าง คนหนึ่งก็ทำได้อย่างเก่งก็ไม่เกินห้าร้อยไม้ต่อวันแล้วพอเหลามันก็เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างมันทำให้ต้นทุนวัตถุดิบไม่รู้ว่าเท่าไหร่อันที่สองคือไม้ไผ่ที่เอามาเนี่ยมันเป็นไม้ไผ่ที่หลากหลายอายุมากบางทีอายุมากมันก็เสี้ยนเยอะอายุน้อยมันก็เจอมอดมันก็เลยทำให้สินค้าของไทยนอกจากจะผลิตต้นทุนสูงแล้วคุณภาพยังต่ำด้วยแต่ของจีนเขาใช้วิธีการปลูกไผ่นวัตกรรมเขาเริ่มต้นจากปลูกไผ่บนภูเขาหลายๆลูกเลยเวลาจะตัดไผ่เขาจะตัดหนึ่งในสี่ของการใช้ส่วนอีกสามส่วนก็ปลูกไปแล้วก็จะเวียนไปเวียนไปเรื่อยๆก็จะมีไผ่ใช้ตลอดเวลานอกจากนี้นะครับไผ่ที่เขาใช้อ่ะจะเป็นไผ่อายุที่สามปีเป็นไผ่ที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดและมีเสี้ยนน้อยที่สุดและพอมีเสี้ยนน้อยที่สุดเขาก็เอาไผ่นั้นอ่ะไปแช่น้ำสูตรของเขาไม่รู้เขาใช้สูตรอะไรแต่เขาบอกเป็นน้ำเกลือมันก็ทำให้เขาไม่มีมอดแล้วเขาตัดไผ่มาให้มันเป็นแบบแผ่นเรียบมากที่สุดแล้วก็ปั๊มนาทีละเป็นพันแล้วเป็นพันชิ้นสม่ำเสมอกันทุกชิ้นนั่นเป็นพันชิ้นต่อนาทีนะครับแล้วเขาทำกี่ชั่วโมงแล้วเขาทำกี่เครื่องต้นทุนไอ้ไม้เสียบลูกชิ้นของที่นำเข้ามาจากจีนรวมค่าขนส่งรวมภาษีอะไรนะถูกกว่าไทยสิบเท่าเพราะเขามีนวัตกรรมต่อให้เรามีไผ่มากเท่าเขาเราก็ไม่สามารถทำต้นทุนได้เท่าเขาเพราะเราไม่มีนวัตกรรมคนไทยยังหลอกตัวเองอยู่ว่าผลิตสู้เขาไม่ได้เพราะว่าเขาผลิตเยอะแต่แท้ที่จริงแล้วเกิดจากการ วิจัยและพัฒนาเพื่อให้เกิดนวัตกรรมครับได้อยู่แล้วครับและต้องเป็นหน่วยงานหลักด้วยในการดำเนินการแต่มันติดตรงที่ว่าคนที่ทำก็ไม่เคยเห็นก็ไม่เคยรู้ หรือรู้แต่ไม่เข้าใจก็มีเพราะเรื่องของการส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมอ่ะมันต้องเข้าใจอ่ะที่เราบอกว่ามันจะออกมาจาก gut feeling อ่ะมันออกมาจากตรงนั้นมันเข้าใจแล้วมองภาพรวมออกซึ่งต้องพึ่งภาคเอกชนเหมือนกันมาร่วมงานกับภาครัฐไม่สามารถทำได้หน่วยงานเดียวเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ก็จะต้องนำอยู่ที่ว่าใครจะเป็นผู้นำในการดำเนินการปกติในการในการดำเนินการอะไรในขบวนการเขาจะใช้เรื่องของ RACI R A C I Response Account Consult Inform ก็คือใครเป็นคนที่ดำเนินการแล้วใครเป็นคนดูแลเรื่องนี้คนที่เป็นเจ้าของเรื่องกับคนดำเนินการอาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้คือทำด้วย รับผิดชอบเรื่องนั้นด้วยสมมุติว่านาย เอ รับผิดชอบเรื่องของการหาแหล่งปลูกไผ่เจ้าของเรื่องนี้ที่จะอนุมัติอาจจะเป็นนาย บี ก็ได้หรืออาจจะเป็นนาย เอ เองก็ได้แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยคนเดียวนะครับในการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพราะว่ามันต้องพึ่งพาอะไรอาชีวะสถาบันเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็ ยังต้องพึ่งภาคการค้าอีก เพราะสุดท้ายในการผลิตอะไรออกมาเนี่ยมันต้องตอบโจทย์ว่ามันสามารถไปแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้หรือเปล่า เราก็ต้องดูว่าจุดแข็งของเราอยู่ตรงไหน ถ้าเราไปสู้ในสู้ในสิ่งที่เขาแข็งกว่าเรา โอกาสที่เราจะชนะก็ยาก เผลอๆเราจะขาดทุนด้วย แต่ เอส เอ็ม อี เนี่ยทุกวันนี้นะสินค้าที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่ใช้อุตสาหกรรมในประเทศไทยส่วนมากมันจะเป็นอุตสาหกรรมเก่า มันก็เลยทำให้สินค้าไม่ตอบโจทย์ตลาด ยังไงเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของโลก เพราะว่าหลายๆหลายๆอุตสาหกรรมในประเทศไทยมันไม่ตอบโจทย์ เราจะเห็นว่าภาคส่งออกเราลดลง เพราะว่าไม่ไม่ใช่ว่าเราผลิตไม่ดี นั่นเพราะว่าความต้องการมันลดลง ต่อให้เราลดราคาความต้องการตลาดมันเล็กอ่ะ เราต้องต้องขยายขนาดของตลาดหรือ market size อ่ะต้องหา market size ที่ใหญ่ๆ ไม่งั้นเราก็ไปไม่รอด แล้วที่สำคัญนะครับ เริ่มต้นได้เลยครับ วิจัยและพัฒนา ถ้าวิจัยยังไม่ได้ก็เรียนรู้ไปก่อน เรียนรู้จากสื่อฟรีก็ได้เยอะแยะเลยครับที่ที่กูรูหลายๆท่านให้ความรู้อะเอามาปรับปรุงใช้กับธุรกิจเรา ส่วนมหภาคอันนี้เราก็ต้องรวมกลุ่มช่วยผลักดันนะเฉพาะคนคนเดียวคงจะยากอะช่วยผลักดันให้ให้รัฐช่วย ช่วยในเรื่องของการฝึกอบรม ช่วยเรื่องของการแนะนำมันจะเป็นจริงๆครับ อันนี้มันจะเป็นจริง เพราะไม่งั้นเราจะตามโลกไม่ทัน แล้ว เอส เอ็ม อี นี่มีไทยเนี่ยยังไงเราก็กำลังการต่อรองเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเราไม่รวมกลุ่มกัน เอาอันนี้ความเห็นส่วนตัวเลยนะครับ ไม่มีไม่มีข้อมูลอื่นปนเลย ผมยังไม่เห็นนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่เลยที่เน้นที่เน้นให้ความสำคัญกับ เอส เอ็ม อี ผมยังไม่เห็นนะเขาอาจจะทำก็ได้นะ แต่ผมไม่เห็นนโยบายส่วนมากก็จะเป็นเน้นเรื่องของประชานิยม ประชานิยมมันก็เหมือนให้ปลาส่วนการการส่งเสริมการเรียนรู้มันก็เหมือนให้เบ็ดเพื่อไปตกปลา มันไม่อิ่มวันที่ได้เบ็ดหรอกแต่ปลามันได้เงินมันมันได้อิ่มเลย แต่พออิ่มแล้วมันก็หมด เราจะแจกปลาได้ทุกวันหรือเปล่า เราไม่ได้เครื่องมือเขาทำมาหากิน อันนี้ก็พูดตรงๆว่ายังไม่เห็นความหวังจากนโยบายของรัฐบาลที่นำโดยนายกหญิงคนที่สองของไทยครับ นโยบายผมเอาพรรคส้มนะนะที่ผมเข้าไปอ่านจำได้บ้างไม่ได้บ้างอ่ะเยอะเหลือเกินยาวด้วยไม่ได้ไม่ได้กะจำเท่าไหร่มันก็ถ้าทำได้หลายๆนโยบายมันก็ก็น่าส่งเสริมนะครับหลายๆนโยบายแต่หลายนโยบายมันเป็นนโยบายที่เขาเรียกว่านโยบายที่เป็นงานประจำที่เขาทำอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นต้องมาทำเป็นนโยบายอันนั้นไม่ควรมาทำเป็นนโยบายหรอกแต่นโยบายที่ที่ต้องทำคือการที่จะแก้ไขปัญหาของประชาชนชาวไทยยังไงซึ่งปัญหาของประเทศไทยอ่ะมันก็คือรายได้เราลดลงรายจ่ายเราเพิ่มขึ้นปัญหาจริงๆเราเกิดจากการที่เงินเฟ้อเงินเฟ้อหมายถึงว่าเงินหนึ่งร้อยบาทในมือเราวันนี้พรุ่งนี้มันก็ลดลงแล้วเท่ากับว่ากำลังการซื้อของคนไทยลดลงสิ่งที่จะต้องทำคือจะต้องเพิ่มกำลังการซื้อของคนไทยให้มากขึ้นผมเชื่อว่าแต่ละพรรคนะมีมือเศรษฐกิจที่ชั้นครูอยู่เยอะแยะเลยครับมาเน้นเรื่องตรงนี้กันดีกว่าอย่ามัวแต่มาเถียงกันมัวแต่เอาชนะค้าคานด้อยค่ากันเลยครับไม่มีประโยชน์หรอกดูไม่ดีด้วย โอ้โหก็ไม่ต้องเดาครับนโยบายพลังงานครับไม่ต้องเดาเลยไม่เกี่ยวว่าผมชื่นชมท่านพีระพันธุ์เป็นการส่วนตัวนะไม่เกี่ยวนะเพราะพลังงานมีส่วนทุกอนูเปรียบเทียบง่ายๆครับพลังงานมีต้นทุนทางตรงใช่ไหมอย่างเช่นผลิตผลิตขึ้นมาเนี่ยมันจะมีต้นทุนพลังงานต้นทุนแรงงานต้นทุนวัตถุดิบต้นทุนอะไรพวกนั้นอะทั้ง fixed cost ทั้ง variable cost อะเยอะแยะแต่พลังงานอาจจะมีผลอยู่นั้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราดูว่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่มัน สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างอื่นด้วยพอพอเสร็จจากนั้นผลิตของเสร็จแล้วก็จะต้องไปเก็บเอาของไปเก็บของไปเก็บมันต้องใช้พลังงานในการขนไปเก็บสินค้าบางอย่างก็ต้องเก็บในห้องที่ควบคุมอุณหภูมิก็ต้องใช้พลังงานอีกแล้วพอจะไปส่งส่งของให้ลูกค้าก็ต้องใช้พลังงานอีกพลังงานมีส่วนทุกอนูเลยครับการลด การลดราคาน้ำมันหรือทำให้น้ำมันขายถูกลงสักหนึ่งบาทเนี่ยมีผลกระทบมหาศาลกับชีวิตคนไทยเลยครับแล้วโครงสร้างน้ำมันที่พรรครวมไทยสร้างชาติทำไว้เนี่ยมันเกินหนึ่งบาทอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นการปรับโครงสร้างอย่างที่เห็นชัดเจนคือโครงสร้างของภาษีที่ซ้ำซ้อนแต่มันก็อีกแหละครับถ้าภาษีลดเยอะคนไทยได้ใช้น้ำมันถูกก็จริงแต่รัฐบาลก็มีรายได้น้อยแต่มันจะมีอีกโครงสร้างหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนไทยคือให้ลงกันแจ้งต้นทุนการผลิตที่แท้จริงเพราะผมเคยรู้จักคนที่ทำปั๊มมาเหมือนกันนะปิดตัวเยอะแยะเลยครับเพราะว่ากำไรที่เขาได้อะไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายในการทำปั๊มน้ำมันเลยแต่ทำไมธุรกิจน้ำมันมันเติบโตเยอะจังอันนี้น่าสงสัยนะปั๊มปิดแต่ธุรกิจน้ำมันมันเติบโตแล้วใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันเนี้ยเป็นโจทย์ที่ต้องถามนะครับกำไรส่วนเนี้ยมันไปอยู่ที่ใครถ้ามันไปกระจุกตัวอยู่บางกลุ่มมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับคนไทยครับงั้นสิ่งที่กระทรวงพลังงานที่นำโดยท่านพีระพันธุ์พรรครวมไทยสร้างชาติทำเนี่ยก็คือจะทำตรงนี้ให้มันเป็นธรรมหรือลดปลดสร้างใช่ไหมพอมันเป็นธรรมขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้คนไทยใช้น้ำมันที่ในราคาที่ยุติธรรมแล้วทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราจะลดลงแล้วเมื่อลดลงนั่นหมายถึงว่าเราจะมีกำลังจ่ายเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติเลยครับในจำนวนเงินเท่าเดิมนี่แหละครับตรงเป๊ะเลยส่งผลในต่อกระเป๋าเราทันทีเลยครับเพราะน้ำมันส่วนหนึ่งเราก็ใช้ผลิตไฟฟ้านอกจากแก๊สแล้วเราก็ใช้น้ำมันผลิตอาจจะมีถ่านหินบ้างแต่ว่าทุกอย่างนะครับมันต้องขนส่งใช่ไหมฮะขนส่งมันก็ต้องใช้น้ำมันแก๊สก็ต้องขนมาอาจจะเป็นท่อแก๊สอาจจะมีแต่ถ้าที่ไม่มีท่อแก๊สล่ะมันก็ต้องใช้รถส่งส่งแก๊สอยู่ดีแล้วแก๊สหุงต้มล่ะมันก็ต้องใช้น้ำมันขนแก๊สแล้วโครงสร้างเนี่ยก็ไปปรับปรุงเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นปิโตรเลียมอย่างแก๊สหุงต้มเนี่ยปรับราคายุติธรรมลงด้วยนะครับมีผลเยอะมากและมีผลในทางบวกด้วยก็ลองนึกภาพสิครับประเทศไทยอ่ะมีข้อดีที่เหนือกว่าหลายๆประเทศนั่นก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานและเรื่องของพลังงานโดยเฉพาะกระแสไฟฟ้าประเทศไทยเราไม่มีข่าวเรื่องไฟดับทั้งประเทศมาหลายสิบปีแล้วนะครับแต่ประเทศอื่นมีนะรอบบ้านเราหรือหลายประเทศเนี่ยแต่เราไม่มีมาหลายสิบปีแล้วเมื่อเราไม่มีมาหลายสิบปีนั่นหมายถึงว่าพลังงานไฟฟ้าเราเสถียรเอาแค่พลังงานไฟฟ้าก่อนนะครับแล้วก็โชคดีของประเทศไทยที่มีพลังงานไฟฟ้าเหลือมันก็เลยทำให้ธุรกิจหลายๆธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยหันมาลงทุนในประเทศไทยอย่างเช่นที่เคยคุยกับคุณตองตาไว้ตอนนั้นที่ว่าธุรกิจคลาวด์การเก็บข้อมูลบนคลาวด์ Amazon มาลง เห็นว่าจะมีอีกหลายรายที่จะมาลงทุนด้วยนะครับ เพราะว่ากระแสไฟฟ้าเรามีเหลือเฟือ คือหลายคนอาจจะไปมองว่าเออต้นทุนผลิตแรงงานถูกกว่าต้นทุนนั่นต้นทุนนี่ถูกกว่า แต่ต้นทุนที่เขาต้องการคือต้นทุนพลังงานครับ นอกจากที่ราคาอาจจะไม่ถูกที่สุด แต่เป็นราคาที่ยุติธรรม แล้วก็เสถียร เสถียรคือมีความคงที่ ลองนึกภาพสิครับ เอาแค่ไฟฟ้าอย่างเดียวนะ เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ ใครจะมาลงทุนในประเทศไทยครับ เครื่องอุปกรณ์เขาเสียหายหมดเลย โดยเฉพาะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วพอไฟฟ้าไม่เสถียร เขาก็ต้องลงทุนในเครื่องปั่นไฟฟ้า ซึ่งมันต้นทุนสูง ใครจะมาลงทุนล่ะครับ แล้วถ้าปรับโครงสร้างได้สำเร็จนะครับ ใครจะไม่มาลงทุนครับ ในเมื่อ infrastructure โครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยมันพร้อม พลังงานก็พร้อม และเป็นพลังงานที่ราคายุติธรรมด้วย มันมีข้อดีอยู่แล้วครับ อันนี้ก็คือขายคาร์บอนเครดิต การที่ขายคาร์บอนเครดิตมาเนี่ยแสดงว่าเราอ่ะขายของเข้ายุโรปได้ นั่นหมายถึงว่าเราก็จะขยายตลาดได้ และในเรื่องของอุตสาหกรรมสีเขียว มันเป็นเทรนด์ของโลกยุคนี้เลยครับ มันต้องทำ แล้วอุตสาหกรรมสีเขียวหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของพลังงานสะอาดเพราะเห็นว่ากระทรวงอุตสาหกรรมทำเรื่องอุตสาหกรรมสีเขียวด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นและก็มีประโยชน์มากครับสำหรับคนไทย คาร์บอนเครดิตเนี่ยถ้าเรามีมากๆเนี่ยมันหมายถึงว่าเราอาจจะขายให้กับคนอื่นได้ด้วยนะครับ มีรายได้เข้าประเทศได้ด้วยนะ ต่อให้ไม่มีรายได้เข้าประเทศเราก็สามารถทำให้ประเทศไทยขยายตลาดได้มากขึ้นด้วยครับ ผลดีมีมหาศาลครับ เพราะว่าการเคลื่อนไหวการดำเนินกิจกรรมของคนไทยหรือของคนทั้งโลกมีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้นครับ ตั้งแต่ตื่นนอนมาเลยครับ ยันนอนหลับแล้วตื่นมาใหม่เนี่ย ในชีวิตประจำวันของมนุษย์เราหลีกเลี่ยงการใช้พลังงานไม่ได้เลย พลังงานไฟฟ้าที่ต้องมี หรือบางคนอ่ะไม่มีรถยนต์ ไม่มีรถยนต์ก็ต้องนั่งรถโดยสาร ถึงแม้ไม่นั่งรถโดยสาร คุณก็ต้องซื้อของ ซื้อของกิน ซื้อของใช้ ที่ใช้รถขนส่ง ที่ใช้น้ำมันในการส่งสินค้ามา การที่ทำนโยบายรื้อลดปลดสร้างเนี่ย ส่งผลกระทบกับมนุษย์ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยเลยครับ และเป็นผลที่ดีด้วย ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ และเป็นผลลัพธ์ระยะยาวด้วย ทำให้คนไทยมีศักยภาพในการแข่งขันสูงขึ้น เอ่อ เมื่อต้นทุนต่ำลง มันทำให้สินค้าสามารถแข่งขันกับประเทศคู่แข่งเราได้ด้วยครับ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่ใช้ของถูกลงนะครับ เราสามารถกระจายสินค้าได้ได้มากขึ้นด้วยครับ ผมอยากให้ทุกคนวางอคติลงก่อนนะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่าสีไหนครับ ไม่ต้องไปสนใจความเห็นต่าง ไม่ต้องไปสนใจว่าคนนี้ชอบหรือไม่ชอบ วางมันลงก่อนครับ สนับสนุนให้เกิดโครงการนี้ให้ได้ครับ จะเลือกหรือไม่เลือกท่านพีระพันธุ์ก็อยู่ที่ความเห็นส่วนตัวแล้ว แต่ยังไงนะครับ เรามาช่วยผลักดันให้โครงการนี้เกิดขึ้นกันดีกว่า เพราะทุกคนทุกสีที่อยู่ในประเทศไทยได้ประโยชน์หมด ไม่เฉพาะคนที่อยู่ฝั่งรัฐบาลเท่านั้นครับ เงินหมื่นดิจิทัลที่เท่าที่ทราบนะครับ คนที่ใช้เงิน คนที่หนึ่งคนที่สองเนี่ยไม่สามารถแลกเป็นเงินสดหรือ เอาเงินไปใช้อย่างที่อยากจะใช้ได้แต่เงินก้อนนี้สุดท้ายมันจะไปกองอยู่กลุ่มคนกลุ่มเล็กๆอยู่กลุ่มหนึ่งการทำนโยบายทุกอย่างทั้งโลกนะครับมันจะไปกองอยู่คนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งอยู่แล้วที่เราเรียกกันว่าในทุนเลี่ยงไม่ได้ครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอเมริกาก็เป็นอังกฤษก็เป็นญี่ปุ่นก็เป็น อันเนี้ยเหมือนกันทั่วโลกแต่สิ่งที่เงินดิจิตอลทำเนี่ยโดยเงื่อนไขที่พรรคเพื่อไทยทำเนี่ยมันหมุนได้ไม่กี่รอบแล้วก็มันไปใช้ประโยชน์กับสิ่งที่คนไทยต้องการได้น้อยเพราะมันถูกจำกัดให้ใช้ในบางสินค้าเท่านั้นซึ่งผมก็เห็นด้วยนะในบางสินค้าอย่างเช่นว่าไม่ให้ซื้อบุหรี่ไม่ให้ซื้อสุราไม่ให้ซื้อ ลอตเตอรี่อะไรพวกนี้ผมก็เห็นด้วยนะแต่ว่าอย่างอื่นอย่างเช่นที่เราเห็นค่าเทอมค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้านอย่างเงี้ยมันเอาไปใช้ไม่ได้ซึ่งตัวนั้นนะมันมีผลกระทบต่อชีวิตคนไทยมากไม่รู้ว่าค่าเทอมทำได้หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้ยังไม่ได้ศึกษาชัดเจนถ้าใช้ไม่ได้ยิ่งยิ่งกระตุ้นได้ยากครับเพราะเงินน่ะเงินก้อนหนึ่งเนี่ยในธุรกิจทั่วไปนะครับเงินก้อนหนึ่งเนี่ยแปดรอบเป็นอย่างต่ำครับในการหมุนอ่าอย่างเช่นว่าเราไปซื้อข้าวมันไก่เงินก็ไปอยู่ที่คนขายข้าวมันไก่คนขายข้าวมันไก่ก็จะต้องไปซื้อข้าวมาหุงซื้อไก่มาต้มก็ไปอยู่ที่พ่อค้าแม่ค้าขายแม่ค้าขายไก่สามแล้วใช่ไหมแล้วระหว่างนั้นอ่ะเราจะเดินทางไปอ่ะเราก็อาจจะต้องจ้างรถจ้างขนส่งหรือจ้างคนงานนี่ก็สี่ละแล้วจากนั้นนะไก่มันจะผลิตมาจากไหนมันผลิตมาจากฟาร์มแล้วในฟาร์มก็มีอะไรมีอาหารไก่มีคนงานมีค่าไฟโอ้เยอะแยะแล้วครับ มันไม่ใช่แค่แปดอะแปดนี่แค่แค่เริ่มต้นเองมันมันเป็น หลายรอบมากสินค้าที่จะทำให้มีการหมุนทำให้เงินหมุนหลายรอบเนี่ยมันจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าบริการบางอย่างอาจจะทำไม่ได้หรือว่าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์พวกแพงๆเนี่ยหมุนได้ไม่กี่รอบแล้วก็ไปมันก็จะไปกระจุกอยู่กับแค่คนไม่กี่กลุ่มงั้นการส่งเสริมที่จะทำให้ให้ได้เงินมามากอ่ะควรส่งเสริมให้เกิดการใช้ในการอุปโภคบริโภคครับเพราะธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ที่มีการทำบัญชีที่มีการเสียภาษีชัดเจนน่ะมันมีนิดเดียวเองครับประเทศไทยแล้วมีไม่กี่กลุ่มส่วนมากก็จะเป็นเสียภาษีเหมามั่งหรือไม่เคยเสียภาษีผมเชื่อว่าคนไทยส่วนมากเลยเกินครึ่งไม่รู้ว่าเสียภาษียังไงหรือเคยหรือไม่เคยเสียภาษีด้วยซ้ำไปถ้ายังไงก็ต้องทำนะครับทำให้มันใช้ง่ายกระจายได้มากที่สุดใช้ไปในกลุ่มที่จะทำให้เกิดการหมุนเวียนของเงินให้มากที่สุดดีกว่าครับแล้วก็ผมก็เห็นด้วยที่เอาไปใช้กับกลุ่มเปราะบางเพราะคนกลุ่มนั้นเข้าเงินไปใช้ในการอุปโภคบริโภคจริงๆเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆไม่ได้เอาเงินไปเก็บการแจกหวานคนที่มีเงินอยู่แล้วเขาไม่เอาไปใช้แล้วครับเขาเก็บพอเขาเก็บเงินมันก็ไม่หมุนเขาเก็บทิ้งไว้งั้นนะเขาไม่ได้เดือดร้อนงั้นการให้กลุ่มเปราะบางจึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดครับถ้าในแง่ของประโยชน์ของประชาชนนะครับไม่แจกจะดีกว่าแต่ถ้าอยากแจกก็ต้องหาช่องทางธรรมชาติออกนะครับถ้าจะออกจากประเทศไทยอ่ะโอ้โห มันผิดกฎหมายกี่ข้อครับ วินัยทางการเงินการคลังก็ไม่ผ่านแล้วอะแล้วข้อกฎหมายอีกเยอะแยะเลยครับ แล้วสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าแจกเป็นเงินบาทดิจิตอลหรือแจกเป็นเงินดิจิตอลเพราะกฎหมายประเทศไทยให้มีสกุลเงินเดียวคือสกุลเงินบาทเท่านั้น เพราะถ้าเป็นสกุลเงินดิจิตอลมันจะกลายเป็นสองสกุลเงินในประเทศไทย <laughs> นี่แหละครับ อันนี้ผมยังไม่ทราบข้อมูลนะว่าเขาจะแจกแบบไหน ถ้าเน้นดิจิตอลนั่นหมายถึงว่าสกุลเงินซ้อนสกุลเงินครับ ผิดกฎหมายเต็มๆครับ ไม่ต้องเดาเลยครับ เราจะเห็นช่องทางธรรมชาติเปิดล่าอ้ารับไปเลยครับ ผมไม่ใช่กูรูทางการเงินครับ แต่แค่ไม่ไม่ใช่กูรูการทางทางการเงินยังดูออกขนาดนี้เลยครับ แล้วกูรูอ่ะเขาจะมองขนาดไหนครับ เรื่องเงินดิจิทัลที่ไม่ได้ช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แท้จริงเลย มันกระตุ้นครับ กระตุ้นให้บางกลุ่ม แต่เศรษฐกิจไทยอ่ะแทบไม่กระเตื้องเลยครับ จากเงินดิจิทัลที่แจกไป นโยบายพรรคส้มนะทำไม่ได้ หลายๆนโยบายอย่างนโยบายแจกเงินคนแก่ สามพัน อ่ะ คนแก่ในประเทศไทยมีประมาณ สิบสอง ล้านอ่ะ เอาตัวเลขกลมๆคิดเอาง่ายๆ มีสักประมาณ สิบ ล้าน สิบ ล้านคูณ สามพัน เท่าไหร่ สามหมื่น ล้าน จะต้องจ่ายเงินคนแก่เดือนละ สามหมื่น ล้าน แล้ว สิบสอง เดือนเท่าไหร่ สามแสนหกหมื่น ล้าน จะเอาเงินไหนจ่าย คือไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลย ผมงงมากเลย ไอ้คนเชื่อนโยบายนี้เชื่อเขาไปได้ยังไง คือไม่ปัญญาจ่ายหรอก คิดได้ยังไง หรือแม้ค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทปรับไปทันทีเนี่ย คุณจะปรับได้ไงในเมื่อคนจ่ายมันเป็นผู้ประกอบการ ใครจะอยากจ่ายผู้ประกอบการน่ะ อยู่ๆต้นทุนเขาเพิ่ม ราคาราคาขายเท่าเดิมอ่ะ ใครจะอยากจ่าย แล้วพอไม่อยากจ่าย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ เขาจะหาอะไรมาทดแทนแรงงานครับ มันเป็นสัจธรรมครับ ถ้าเกิดว่าจะต้องจ่ายเพิ่ม เขาจะต้องหาสินค้าทดแทน เป็นทั่วโลกครับ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย เอาว่าตัวเขาเนี่ยผมไม่ทราบหรอก แต่ผมรู้ว่าเขาคงไม่ได้เข้าไปในสภาด้วยความหวังดีต่อประเทศหรอก เพราะถ้าหวังดีต่อประเทศ เขาจะต้องเสนอนโยบายที่เป็นไปได้และเป็นประโยชน์ ส่วนไม่หวังดีแบบไหนเนี่ย ก็ยากที่จะรู้ครับ แต่รู้แต่ว่า ด้วยพฤติกรรมอย่างนี้ไม่น่าจะหวังดีครับ
UTN Today.
อาสาสื่อสาร